เวลาเราพูดถึงความก้าวหน้าของ AI นะคะเอ่อคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึง ChatGPT ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ชิปแรงๆ อย่าง Nvidia
ครับผม
แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ เลยนะ วันนี้เราจะมาลองคุ้ยข้อมูลเอ่อบทความที่เราได้มาเกี่ยวกับบริษัท Arista Networks หรือ ANET กันค่ะ
น่าสนใจครับ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเครือข่ายความเร็วสูงเนี่ย มันถึงเป็นหัวใจสำคัญของยุค AI แล้ว Arista เขาเข้ามามีบทบาทตรงไหนในภาพใหญ่นี้ เพราะดูเหมือนว่าถ้าเรามองข้ามโครงสร้างพื้นฐานส่วนนี้ไปเนี่ย อาจจะพลาดภาพสำคัญบางอย่างไปเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือ AI เนี่ย มันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ หรือแค่ชิปอย่างเดียวนะครับ
อืม
มันเป็นอ่าระบบนิเวศเลย ซับซ้อนมาก
ระบบนิเวศ
ๆ ครับ ต้องการส่งข้อมูลปริมาณมหาศาล มาก ๆ เลยในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเดียว
โห เร็วมาก
ซึ่งก็ต้องพึ่งเครือข่ายที่มันประสิทธิภาพสูงจริง ๆ แบบที่ไม่เคยต้องการมาก่อนในประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้ว Arista Network เขาทำอะไรกันแน่คะ ถึงได้เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ข้อมูลบอกว่าเป็นผู้นำด้านโซลูชันเครือข่าย
ใช่ครับสำหรับพวก Data Center กับ Cloud Computing ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นู่นเลย
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ Arista เขาโดดเด่นจริง ๆ นะครับ ก็คือพวก Switch Ethernet ความเร็วสูงของเขา แล้วหัวใจสำคัญเลยก็คือซอฟต์แวร์ อี โอ เอส หรือ Extensible Operating System
อี โอ เอส
ครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับงาน AI โดยเฉพาะเลย มันช่วยจัดการเครือข่ายอัตโนมัติได้ แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือลดค่า latency
ความหน่วงในการส่งข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลดลงเหลือแค่ระดับไมโครวินาทีเอง
ไมโครวินาที โห น้อยมาก
น้อยมาก ๆ ครับ
การลดความหน่วงระดับไมโครวินาทีนี้เองสินะคะ ที่สำคัญมากเพราะว่าอย่างการฝึก AI โมเดลใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็น Llama ของ Meta หรือ จี พี ที โฟร์ เนี่ย มันต้องเชื่อมเซิร์ฟเวอร์เป็นพันๆตัวเข้าด้วยกัน
ใช่เลยครับ
ถ้าข้อมูลมันติดขัดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเอ่อประสิทธิภาพการประมวลผลของ จี พี ยู แพง ๆ ที่เราลงทุนไปก็อาจจะเสียเปล่าไปเลย
ถูกต้องครับ เครือข่ายแบบเดิม ๆ นี้อาจจะรับไม่ไหวแล้ว
อืม
ลองนึกภาพการฝึกโมเดลอย่าง Google Gemini สิครับ อันนั้นต้องใช้ จี พี ยู clusters เป็นแสนตัวเลยนะ
แสนตัว
ครับ นั่นสร้างความต้องการ bandwidth หรือความจุช่องสัญญาณในระดับเทราบิตต่อวินาทีเลย ซึ่งมันมหาศาลมาก
เทราบิตต่อวินาที
ครับ Arista เขาก็ตอบโจทย์นี้ด้วย Switch แปดร้อยจี ที่เป็นเทคโนโลยีระดับแบบว่าแนวหน้าของตลาดตอนนี้เลย แล้วก็ยังร่วมมือใน Ultra Ethernet Consortium กับพวก Intel Broadcom ด้วยนะครับ
อ๋อ ที่จะพัฒนามาตรฐานเครือข่ายสำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะ
ใช่ครับ เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์จากหลาย ๆ ค่ายเนี่ย มันทำงานร่วมกันได้ราบรื่นไม่มีปัญหา
แล้วความได้เปรียบทางเทคโนโลยีนี่เองนะคะ ดูเหมือนว่าจะสะท้อนออกมาในผลประกอบการเขาชัดเจนเลย ข้อมูลทางการเงินที่เราดูมานี่บ่งชี้ การเติบโตที่น่าทึ่งมาก หุ้น ANET นี่พุ่งขึ้นหลายเท่าตัวตั้งแต่เข้าตลาดเลยนะ
ครับผม
รายได้ปีล่าสุดก็โตกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แตะเกือบ หกพัน ล้านดอลลาร์
ใช่ครับ ซึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ เลยก็มาจากลูกค้ารายใหญ่อย่าง Microsoft
Microsoft นี่เจ้าใหญ่เลย
ใหญ่มากครับ สร้างรายได้ให้ Arista ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในปีที่แล้วคนเดียวเลย
โห เกือบครึ่ง
ครับ แล้วก็รวมถึงกลุ่ม Hyperscaler อื่น ๆ อย่าง Amazon Google Cloud พวกนี้ก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลสร้าง Data Center เพื่อรองรับ เอ ไอ กันทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนก็ต้องการอุปกรณ์เครือข่ายประสิทธิภาพสูงของ Arista
อืมหืม
นอกจากฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ย ซอฟต์แวร์ Cloud Vision ของเขาก็เข้ามาช่วยจัดการเครือข่ายที่ซับซ้อนมาก ๆ พวกนี้แบบ Real Time ได้ด้วยนะครับ
แหล่งข้อมูลที่เราดูมายังชี้ด้วยนะคะว่า สถานะการเงินของ Arista เนี่ยแข็งแกร่งมากจริง ๆ มีเงินสดในมือกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์
ครับ
แล้วก็ไม่มีหนี้สินเลยด้วย
สุดยอดเลยครับ
แล้วการที่ Microsoft ไปลงทุนใน OpenAI หรือ Amazon ไปลงทุนใน Anthropic เนี่ย มันก็ยิ่งเหมือนเป็นการกระตุ้นความต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ Arista เชี่ยวชาญทางอ้อมเข้าไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า Arista ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตอุปกรณ์นะ แต่เป็นเหมือนผู้สร้างเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงระบบนิเวศ เอ ไอ ทั้งหมดเลย
เส้นเลือด
ครับ ถ้าเปรียบข้อมูลเหมือนเลือด เครือข่ายของ Arista ก็คือเส้นเลือดที่ทำให้เลือดไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงสมอง เอ ไอ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม สรุปแล้ว Arista Networks ก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ เอ ไอ ที่เราเห็นทุกวันนี้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคะ ถึงแม้ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูเท่า Nvidia หรือ Google แต่ก็เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้จริงๆ
ขาดไม่ได้เลยครับ
แนวคิดสำคัญจากข้อมูลที่เราสำรวจกันก็คือ ถ้าข้อมูลไม่วิ่ง เอ ไอ ก็ไม่เกิด การทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้เลยสำคัญมาก ในการมองภาพรวมเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเรามองต่อไปอีกขั้นหนึ่ง นอกจากเครือข่ายความเร็วสูงที่เปรียบเหมือนเส้นเลือดหลักแล้วเนี่ย มันยังมีโครงสร้างพื้นฐานส่วนอื่น หรืออาจจะเรียกว่า ชั้นใต้ดินที่ซ่อนอยู่อีกไหมครับ
อืม ชั้นใต้ดิน
ครับ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางเทคโนโลยีในระลอกถัดไป แต่ว่าเรายังเอ่อยังไม่ได้ให้ความสนใจมันมากเท่าที่ควรจะเป็น เป็นคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ